เอาเลยครับผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GTA SAN เนี่ยครับทุกคนเนี่ยครับผมจะพูดผิดว่า GTA V แหละไอ้บ้าเอ้ยเอาเลยครับผมตอนนี้นะครับผมเราอยู่กับเนี่ยครับเวฟร้อยสิบไอนะทุกคนนะครับผมวันนี้เป็นแบบว่าทรงแบบว่าเชงกับทรงแดกแดกสนามเลยนะทุกคนนะก็อันนี้แบบว่าเตี้ยๆเลยครับทุกคนนะเตี้ยได้ใจนะครับดู มึงโคนหน้านี่ติดติดพื้นเลยนะจริงๆเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับทุกคนแม่งไม่เล่นนานกูลืม ลืมปุ่มแล้วไอ้บ้าเอ้ยโอเคครับทุกคนนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นคันสีม่วงนะครับ ร้อยสิบไอเนี่ยทุกคนดู นี่เสียงท่อใครไหม นี่เป็นท่อของแดงสายสี่นะครับผมนี่ครับเป็นเป็นท่อพาหมกนะครับผม ไม่ว่าลั่นหรือหมกนะฮะอันนี้ครู นี่คือปลาเกนใช่ไหมโอ้โหโคตรเยอะนะทุกคนนะปลาเกนโคตรหนาหนาเตอะเลยฮะทุกคน นี่ครับเรือเนี่ยทุกคนแม่งตั้งขนาดนี้เลยนะ นี่ก็แบบดูดสดนะครับคว้านคว้านปากเลยนะดูจากสภาพแล้วนะครับ นี่มีตุ๊กตาหมีสีแดงครับเป็นกุญแจรถนะครับเฮ้ยกุญแจมันโคตรเท่เลยนะทุกคนดู โอ้ยังกับประแจนะครับผมนี่น่าจะ modify นะครับนี่ชุดหน้าก็เป็นแบมโบ้นะครับผมปากข้างเนี่ยน่าจะใช่นี่ครับผมก็จานจานอะไรไม่รู้นะครับผมนี่น่าจะแบบว่าเก็บน็อตนาคมหรือเปล่าเนี่ยนะ โลเอ้ยโลนี้เป็นของอะไรผมลืมแล้วผมลืมชื่อวะ อันนี้เป็นโลม่วงเนี่ยทุกคนนะผมลืมชื่อมันเป็นของอะไรวะผมจำไม่ได้แล้วจริงๆนะนะครับผมเป็นดัมเป็น เอ่ออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรผมลืมไอ้เชยรถกูหายไปไหนเนี่ยโอ้โหทุกคนเป็นดุมดำด้วยนะครับผมผมมาดูนะนี่ นะครับดุมดำเนี่ยเป็นโชคของชัยโยนะครับทุกคนรูปช้างนะฮะ arm เป็น arm ยืดสองนิ้วเป็น arm ไข่นะครับทุกคน นี่ครับก็แบบว่าทรงเชงเลยนะครับนี่ฮะอันนี้เป็นอะไรวะเนี่ยอันนี้แบตเตอรี่อ่ะเนี่ยโอ้โห หาว่าถังน้ำมันนะครับสองระบบไม่ใช่นะนี่เป็นแบตเตอรี่ครับ เอฟ บี แล้วก็เป็นคอยไฟแต่งนะครับเดี๋ยวผมพามาดูแบบรอบๆคันเลยเลยกันนะอันนี้ก็จะไล่เบาตรงนี้ไปนะครับทุกคนไม้ไม่มีเห็นนะครับอันนี้ก็จะเป็น ไม้น่าจะเอ้ยแฮนด์มิเนียมหรือเปล่าเนี่ยน่าจะโหลด อันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคน เนี่ยครับเป็นคอท่อเทเทด้วยนะเนี่ยเนี่ยคอท่อเทเทเนี่ยครับผมอืมเนี่ยครับอาร์มไข่ครับโอ้โหนี่ครู หูโซ่โคตรเล็กเลยฮะทุกคนสเตอร์เล็กโอ้โหผมหาว่าอันนี้หาว่าโซ่ลลินเนี่ยทุกคนไม่ใช่นะ นี่ครับวันนี้เบาะเบาะนะครับผมเบาะนี้ก็จะเป็นเบาะของอะไรไม่รู้เนี่ยทุกคน ผมอ่านไม่ออกนะครับนี่ครับมีรูปด้วยโคตรเท่ ประมาณเท่านี้ครับผมอันนี้ก็แบบว่าโหลดเตี้ยๆเลยนะครับ ร้อยสิบไอคันนี้ชิบหายเฮ้ยมีเรื่องมีเรื่องโอ้โหทุกคนมีเรื่องครับไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วเฮ้ยตำรวจตำรวจ เดี๋ยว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 เฮ้ยมันตามมาทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ผมจะต้องหาเรื่องมันละจริงๆมึงมาดิครับมึงมาดิครับ <laughs> มามาทุกคนเราใช้ shotgun เลยกันเนี่ย มาครับมาดิมาดิ เอาไงล่ะเพื่อนกูใช้ปืนเลยอันนี้เป็นลูกซองพกด้วยนะ เป็นไง ใช้ยิงใส่หัวเลย เอายิงไม่ออกโอ้ โหทุกคนผมยิงไม่ออกผมผมลืมตั้งค่าปุ่มเว้ยชิบหายแล้วโอเคไปก่อนดีกว่า โหทุกคนผมผมลืมนะครับผมต้องไปตั้งค่าใหม่ก่อนนะฮะตอนนี้โหเลือดผมกระพริบแล้ว เนี่ยผมร้อยสิบในคันนี้อุ้ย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 แม่ง <laughs> เฮ้ยอยู่ดีแม่งล้มเฉยเลยโอเคครับเราไปดีกว่าแม่งแถวนี้แม่งอันตราย วัยรุ่นนาเกลือนี่ ครับผมแบบว่าเป็นอยู่กับตัวขับนะครับนักขับนั่นเอง โหดูดูเสียงท่อนะทุกคน ไม่รอบตัดโชว์ไปทีหนึ่งฮะ เบิร์นยางด้วยเป็นไง เฮ้ยแม่งแก๊งแม่งมีแก๊งม่วงว่ะเป็นไงรถม่วงมึงชอบอ่ะใช่ป่ะ เข้ากับแก๊งเลยนะทุกคนนะ <laughs> ตอนนี้คือเลือดผมโคตรน้อยเลย โอ้ดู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 ล้อเลียงล้อเลียงยกยกเลยอ่ะ สับยกครับทุกคนอันนี้เป็นลูกห้าสี่มิลนะทุกคน โอ้โหท่อแดงมันไม่ใช่ท่อผ่าหมกกันนะ <laughs> โอ้โหมันโคตรลั่นเลยตอนนี้ เฮ้ยโอ้ยเบรกก่อนเบรกก่อนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวกูแตกกระพริบแล้วตอนนี้ นี่ครับทุกคน นี่ก็แบบว่าโคตรเตี้ยเลยทุกคนดูดิ นี่ครับทรงแบบว่าลุยลุยนาไม่ได้ <laughs> เป็นกระเป๋าซิ่งเหรอเฮ้ย นี่ครับทุกคนโอ้โหเป็นไง อือหือ ยกเรียงครับทุกคนนี่ครับวันนี้อยู่กับตัวขับนี่ครับผมแบงค์เล็กแบงค์เล็กนะฮะโอ้โห ปาน นี่ครับทุกคนอย่างเท่นะ โอ้โห skin โคตรเท่ครับวันนี้เป็นหมวกนักแข่งครับมันก็จะแบบประมาณนี้นะทุกคน มันจะไม่ค่อยโต้ลมเท่าไหร่เพราะมันน้อยนะ ไปครับ อันนี้คือหมอบโอ้โหถ้าหมอบของนักแข่งกันเนี่ยโอ้โหดูดิคนจำไว้นะเอาแล้วก็เอาไปใช้ <laughs> หยอกหยอกหยอก ไม่แนะนำให้การขับเร็วเดี๋ยวผมเพราะมันอันตรายนะในบนท้องถนนแนะนำไปแข่งบนในสนามเดี๋ยว เหมือนกูเหมือนเหมือนเหมือนบอกตัวเองเลย นี่ โอ้โหเป็นไงครับทุกคนเป็นไงครับทุกคน อย่างด้านนะฮะ ปานกูดูดิ ตั้งฉากโคตรเท่ฮะ โอ้โหแรงจัด ผมชอบทรงท่อของร้อยสิบมากเลยครับมันจะดูแบบนี้แต่อันนี้มัน นะครับอันนี้เหมือนจะย่นด้วยใช่เปล่าวะน่าจะย่นด้วยนะครับทุกคน เนี่ยทรงท่อมันได้นะมันแบบเชงเชงออกแนวเชงนะ นี่ครับอันนี้บางโคนหลังก็เจาะไปครับทุกคนแบบว่าไม่ให้ล้อมันนี่ครับนี่ไงเวลาแบบว่าเรายกประมาณนี้ครับล้อมันดูดิทุกคนหรือว่าเรานั่งสองอย่างเงี้ย นี่ครับมันก็จะไม่โดนบางโคนนะครับล้อเรา วันนี้คือแบบโหลดเตี้ยจัดเลยนะอาร์มยืดด้วยนะที่สำคัญ ไปครับโอ้โหไปครับผมจะลองยกเรียงดู โอ้โหเรายกสำเราไม่สามารถยกแบบโค้งๆได้นะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหยกยก อ้อยอ้อยอ้อยเดี๋ยวเราไปลองสนามดีไหม โอ้ยแรงเกินนะครับทุกคน ไอ้นี้มีอู่ด้วยวะผมจะลองเข้าดูนะครับว่ามันคืออะไร เฮ้ยมันมาว่ะ วันนี้เราจะเข้าอู่นะครับวันนี้เข้าอู่ครั้งแรกอู้เสียตั้งหนึ่งร้อยดอลเลยเหรอ เชี่ยตังเหลือสองร้อยสิบบาทเนี่ยครับทุกคน โอเคตอนนี้เอ้าเพิ่งเข้าอู่มันก็โดน อะไรวะเพิ่งเข้าอู่เองนะทุกคน โอ้ยขอโทษครับ ปานหมอบไปฮะตอนนี้โอ้โหเราก็กลับมาอยู่ที่เดิมเนี่ยหรอโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองสนามกันนี่ครับทุกคน นี่ครับนักแข่งต้องแบบว่าลงสนามแล้วตั้งจังหวะนี้นะ มาครับผม โอ้ยเราต้องไปทางนู้นเหรอเนี่ย เดี๋ยวเราไปทางนี้กันนะฮะ มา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 โอเคครับผม ปังยกไปครับณจุดสุดนี้ป๊าดโอ้โหแรงจัดนะครับ อ่า เปิดยกเรียงไหมครับผม โหนี่ทางขึ้นเนินขึ้นเนินนี่แบบยกได้หมดนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ระดับนี้ไม่มีคำว่าเกรงกลัว โอ้โหทำไมทางไม่โคตรคดเคี้ยวเลยวะ โอเคครับเราไปถนนใหญ่กันเนี่ยครับผม โอ้ยโหโหแรงจัดแรงจัดโอเคตอนนี้เราถึงถนนใหญ่แล้วนะครับผมจะลองรถตั้งแต่ตรงนู้นเลย มาครับผม ทำไมเสียงมันลั่นจังวะ เหมือนร้อยยี่สิบห้าเลยอุ้ยอุ้ยอย่าใจเย็นพี่โอ้โห ผมยิ่งจะแตกอยู่นะครับตอนนี้คือเลือดเราน้อยมาก ตอนนี้คือกระพริบแล้วเนี่ยครับ มา นี่คือจุดอันนี้คือที่ผมลองรถประจำประจำเนี่ยผมสลับบนท้องถนนนะ นี่ครับ เราต้องออกตัวเท่ๆก่อน นี่ เราตัดใส่กระบะซิ่งไปทำได้เปล่าทำได้เปล่าไปครับโอ้โหนี่คือออกตัวยกไปฮะโอ้โหเลียงด้วยที่สำคัญโอ้โหเลียงด้วยฮะโอ้โห ออกตัวยกไปครับหมอบไปต่อโอ้ร้อยแปดสิบกว่าแล้วตอนนี้ โอ้ท้ายกระบะเนี่ยครับทุกคนโอ้โหแรงจัดนะครับ โหไม่แนะนำให้แบบว่าแข่งบนท้องถนนลอง บนท้องถนนแบบนี้นะครับเนี่ยเรามาสนามแข่งกันเดี๋ยว โอเค นี่ครับผมไฟเขียวแล้ว เราตัดแล้วก็ยกหน้าไปครับเออ ยกหน้ากดไปฮะดูดิโอ้โหทุกคนหมอบกลางอากาศนะทุกคนดู โอ้โหนี่ครับเราก้มไปแล้วไปฮะโอ้ไปต่อโอ้ร้อยเก้าเก้าทุกคนดูโหโคตรแรงสองร้อย แรงเกิน เฮ้ยทุกคนร้อยเก้าเก้า เฮ้ยสองร้อยเลยเนี่ยเฮ้ยคันนี้แรงจังวะ ปกตินี่วิ่งได้ประมาณร้อย ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับแต่คันนี้มันสองร้อยเลยนะ ไปฮะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งติดติดติดไปฮะ อุ้ยไปฮะปื๊ด อุ้ยตะกี้แม่งได้สองร้อยได้ไงวะทุกคน โอ้ครั้งนี้เอาไม่ได้เลยนะโอ้โห โหแรงเกินตะกี้ไม่รู้ว่า ลิมได้สองร้อยได้ไงนะตอนแบบว่านั่งขับนะครับ ไปฮะ โอ้ได้ไงวะ ตะกี้งงเลยครับ ร้อยเก้าสิบหกแล้วฮะตอนนี้ โอ้โหเก้าเก้าเนี่ยทุกคนเฮ้ยตะกี้ผมแม่งได้สองร้อยเฉยเลย แรงเกินนะครับผม เดี๋ยวจะลองแบบหมอบ นี่ครับหมอบกลางอากาศดูนะ ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเราขับสองร้อยนะครับมันจะแรงมากดูดิสองร้อยสิบแล้วนะ สองร้อยสิบแล้วฮะโอ้ยแรงเกิน รถหมุนเลยครับทุกคน โอ้ตอนนี้แบบสภาพอากาศนี้เหมือนจะแบบฝนฝนตกเลยนะฝนเพิ่งตกหรือเปล่า ป๊าแล้วโหเป็นไงครับผม สายเชงของจริง โอ้ยกเรียงด้วยนะทุกคนดูโอ้โหร้อยเก้าสิบนะครับอย่างแรงอ่ะ ป๊า นี่ครับหมอบหมอบไป แรงเกินไปครับเหินไปโฟดโอ้โห โคตรเท่ครับทุกคน แล้วตอนนี้เราแบบว่าได้ตังค์เพิ่มด้วยครับเรา เรายกสูงจากศูนย์สูงทุย เรายกสูงจัดนะครับ เดี๋ยวมาหมู่บ้านเล็กๆดีกว่า ไปครับผม หมอบไปครับตอนนี้ เออโอ้โหร้อยหกนะครับทุกคนแบบ คือแบบร้อยหกร้อยเจ็ดนี้คือชิวๆนะครับนั่งขับสบายเลย ตอนนี้สภาพอากาศนี้ค่อนข้างแบบว่า <laughs> ถนนลื่นมากครับ อุ้ยชนชนชน เดี๋ยวเราไปถนนใหญ่กันดีกว่าเนี่ยผม มาเราลองขากลับไปครับ ผมจะลองยาวๆเลยอะไรเนี่ย โอ้มีรถตัดแล้วผมมีรถล้มต่อหน้าต่อตา โอ้ อุบัติเหตุนี้ก็เกิดขึ้นได้นะทุกคนนะ เราดูมุมมองบุคคลที่หนึ่งดีกว่านะครับ นี่คือมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับผมก็โอ้โหนี่โอ้แรงแรงจริงแรงจริง มุมมองนี้ยังแรงเลยอ่ะ นี่คือร้อยหกนะครับทุกคน โอ้ยมองอุ้ยหมอบหมอบโคตรแรงเลย อันนี้นี่คือปกตินะครับพอแล้วหมอบปุ๊บ ความเร็วมันจะเพิ่มขึ้น โอ้ย ไปฮะ โอ้โหรถแรงเกินนะครับผม ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับผม เอาแล้วไงครับผม มีเรื่องครับผม ไปเราตัดไปครับเป็นไง เราตัดใส่แก๊งเสื้อเหลืองนะทุกคนไงผมแบบห้าวทุกแก๊งเป็นไง นี่เป็นไงล่ะ โอ้ตอนนี้รถเราแบบควันขึ้นแล้วนะ อุ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง ไปครับผม โอ้แต่คันนี้คือสองร้อย สองร้อย จี เลยครับทุกคนนะ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ประมาณเท่านี้ด้วยกันนะครับผมสำหรับเอ่อเจ้าร้อยสิบคันนี้ครับอันนี้เป็น ทรงเชงสีม่วงนะทุกคนร้อยสิบม่วงเนี่ยผมก็ อยู่กับนักแข่งนะผมโอ้โหทำยังไงก็ไม่รู้ครับถึงสองร้อยเฉยเลยนะครับผมปกตินี่ไม่ถึงนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้เลยครับผมก็เจอใหม่คลิปหน้าผมใครที่อยากให้เอารถอะไรมารีวิวนะผมก็คอมเมนต์ล่างคลิปได้นะครับหรืออยากให้ทำคลิปอะไรนะผมอย่าลืมคอมเมนต์กันได้นะผมทุกคนโอเคอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมโอเคบ๊ายบายครับผม